นี้มันกำลังเล่นเกมการเมืองมากเกินไป นั่นคือพรรคประชาชน
ค่ะเจริญธรรมนะคะตอนนี้เราก็มาร่วมพูดคุยนะคะ กับพี่น้องที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศเลยนะคะ
ได้เหรอ
ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มาร่วม
ล้มล้างการปกครอง
ชุมนุมในครั้งนี้นะคะ เจริญธรรมค่ะ คุณอามาจากที่ไหนกันบ้างคะ
ขณะนี้มันยังไม่สำนึก
ก็ทางทีมภาคเหนือครับ
มันมีพฤติกรรม
ก็มีเชียงใหม่มีลำพูน
เซาะก่อนบ่อนทำลายกองทัพพี่น้องเห็นไหม
มีแพร่ครับ มาหลายจังหวัดครับคณะ
เห็นสสมันโพสไหม
มา ในครั้งนี้คาดหวังว่า
ในช่วง เราต้องพบกับเขมร
ทำไมต้องออกมารวมพลังกันอีกรอบอะค่ะ
โพสว่า
เราก็มาให้กำลังใจมวลชนคนดีทั้งหลายที่มาร่วมกันแสดงออก นะจริงอยู่ว่าถึงแม้ว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะหมดความชอบธรรมไปแล้ว
และไอ้พรรคนี้เอาแต่เล่นการเมืองให้ดูหล่อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเขายังมีเขาเรียกว่าเชื้อชั่วนะที่สามารถที่จะ
ผมเชื่อว่าผมหล่อกว่าพวกมันอีกพี่น้อง
กระทำความชั่วได้อยู่ก็คือทีมงานหรือเรียวล้อเขา
พฤติกรรมพรรคการเมืองนี้เนี่ยดูสิพี่น้อง
พูดง่ายก็คือทีมรัฐบาลซึ่งเราก็ยังไม่วางใจว่า
มันอ้างว่ามันไม่ได้เป็นรัฐบาล
เขาจะหมดสภาพจริงๆ
กบฏเฉพาะนายก เขาเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบ
นะถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงรักษาการแต่มันก็เป็นรอยต่อที่จะมีรัฐบาล
แก้ไขรัฐธรรมนูญ อย่างนี้ต้องเรียกแบบโคตรเหี้ยไอ้พวกนี้
ในอนาคตต่อไปด้วย เพราะนั้นก็มาร่วมแสดงพลังกันว่าคนดีๆต้องการอะไรกัน
พี่น้องมาดูอีกพรรคหนึ่ง
นะเห็นบ้านอยากเห็นบ้านเมืองเป็นยังไง
ดูพรรคภูมิใจไทย
วันนี้เราก็อยากจะมาฟังความคิดความเห็น
ผมพูดตรงไปตรงมาพี่น้องไม่ได้เข้าข้างใครออกใคร
ของผู้รู้นะผู้มีประสบการณ์
ภูมิใจไทยก็เหี้ยครับพี่น้องครับ
นะผู้ที่มีบทบาทสำคัญในบ้านในเมืองร่วมด้วยช่วยกันครับ
ผมเป็นคนตรงถึงอยู่อย่างเงี้ยตรงไปตรงมา
แล้วจากการที่เขาบอกว่าเอ้าก็คุณอุ๊งอิ๊งหลุดจากตำแหน่งไปแล้ว
จริงใจจริงใจ
การที่ออกมาทำอย่างเงี้ยมันจะไม่ทำให้เกิดความวุ่นวายต่อประเทศชาติหรอ
ให้ภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
จริงๆแล้วสิทธิของประชาชนที่จะแสดงความคิดความเห็น
ต่อให้มึงจัดตั้งรัฐบาลได้ผมบอกแล้วว่าเรื่องเขากระโดงกูรักกูไม่กล้าเหมือนกัน
เราสามารถที่จะ ทำแสดงออกโดยอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายบ้านเมืองไม่ได้วุ่นวาย
และจุดเลวร้ายการหัวสอพอ
การจราจรก็ยังเดินหน้าต่อไปได้อยู่
ที่เขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยมีส่วนเกี่ยวข้องที่มีโอกาสถูกยุบพรรคนั้นผมว่าแบบนี้มันก็เหี้ยครับ
แต่ว่าเรามีความจำเป็นเพราะว่า เราไม่มีความ หวังกับ แม้ในรัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนที่เลือกเข้าไปเขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์
ดังนั้น ทั้งพรรคแดงพรรคส้มพรรคน้ำเงินแม่งโคตรเหี้ยเลยครับพี่น้องเอ๋ย
เราสังเกตได้ว่าช่วงที่ผ่านมา มีกฎหมายบางฉบับที่น่าจะได้เข้าไปพิจารณาแต่เขาก็ลักไก่เขาก็ปัดทิ้งเขาก็
และมันจะปล่อยให้ประชาชนพี่น้องอยู่แบบนี้เหรอ
เลื่อนผ่านไปก่อนอะไรทำนองนี้เพราะนั้นเราไม่วางใจตัวแทนของเราเราก็เลยแสดงความเป็นประชาธิปไตย
การจัดตั้งรัฐบาลเงื่อนไขในการเจรจาพี่น้องฟังดู เงื่อนไขในการทำงานก็คือ ต้องยุบสภาภายใน7 เดือน
เรียกว่าโดยตรง เอาตัวเป็นๆมาแสดงให้ดูว่าความคิดความเห็น
และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำประชามติ
ของประชาชนนั้น
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
มีอย่างไรบ้าง
ค่ะแล้วจากประสบการณ์นะคะการที่พี่น้องประชาชนออกมาแบบนี้มันมีโอกาสไหมคะที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองอะค่ะ
แล้วประชาชนกำลังเดือดร้อนปัญหาเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่มึงไม่สนใจประชาชนเลยเหรอไอ้เหี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปทำร้ายทำลายเราไม่ได้ไปปะทะ
ปัญหาชายแดนกำลังมีปัญหา
แต่ว่า
พี่น้องเห็นไหมครับ
คนดีๆหน่วยงานดีๆ
คุณเซนกำลังระดมรถถังที่ชายแดน
ที่ ต้องทำหน้าที่ตามบทบาทตามภาระหน้าที่ของท่านน่ะ
คุณเซน ให้สมเด็จยานมุนีไปจีน
ท่านก็จะมีกำลังใจ
มันให้ลูกชายเที่ยวอเมริกา
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเป็นกำลังใจเป็นเบื้องหลังเป็น
วันนี้มันไปเวียดนาม ไปเจรจากับผู้นำเวียดนามผมเชื่อว่ามันจะเปิดศึกกับประเทศไทยแต่ไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้ไม่สนใจครับพี่น้องครับ
อยู่แนวหลังนะคอย ให้ กำลังใจท่านว่าคนดีๆที่ต้องการที่จะเห็นบ้านเมืองดีๆเนี่ยมีอยู่
อย่างนี้เรียกว่าอะไร
เพราะฉะนั้นชัยชนะที่เกิดขึ้นไม่ใช่ชัยชนะของเราคนเดียวแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมแสดงความคิดความเห็นเพื่อให้ผู้ที่มีภาระหน้าที่ได้ทำเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจใคร
เหี้ยใช่ไหม ผมมีเรื่องเล่าพี่น้องวันนี้เห็นข่าวแล้วตกใจ สื่อสำนักหนึ่ง ตีแผ่เหตุก
นะ
กราบขอบพระคุณนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ มันจะทำให้เราได้เห็นนะคะว่าการที่พี่น้องประชาชนออกมาถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลทันใจพวกเราแต่สิ่งหนึ่งก็คือ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและเป็นกำลังใจให้ผู้ที่จะทำหน้าที่ในการจะจัดการกับนักการเมืองหรือผู้ที่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติ และบ่อนทำลายชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ออกจากบ้านมาหมดนะครับพี่น้องครับ